เจ้าจระเข้ซาโก้กำลังจะจู่โจมเราแล้ว โอ้โห กระโดดง่ายมาแต่ไกล โอ้ยมันกำลังฉีกเนื้อเราโดยการหมุนตัว ดีนะหลุดไม่ได้ฟาดมันเข้าไป นี่เอานี่ไปกิน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow BB ตอนนี้เราก็อยู่โซนบึงกันนะทุกคน พี่เหมียวก็จะมาหาจับสัตว์ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในน้ำแล้วก็บนบกได้ ฮึบ ขอขึ้นก้อนหินก่อน เพราะว่าตามพื้นมันชอบมีแมลงมาจู่โจมเรา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะข้างหน้ามันเหมือนกำลังจะวิ่งเข้ามาทางนี้ ขอเตรียมหอกไว้ก่อน เข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็พุ่งใส่มาเลยเอ้ย พุ่งไปแล้ว อ้าว หายไปแล้วอะอย่าบอกนะว่ามันกระโดดข้ามหัวเราไปเลยอะมันกระโดดได้ไกลมากเจ้าตัวนี้ มันคือตัวอะไรเดี๋ยวรอมันมาใกล้ๆ มันจะต้องพุ่งมาอีกนี่ไง ได้จ้วงไปหนึ่งที มันตายแล้วด้วยนะ มันกระเด็นไปตรงนู้นเดี๋ยวเราเก็บหอกก่อน เดี๋ยวเราต้องไปหาซากเจ้าตัวเมื่อกี้ที่มันลักษณะคล้ายจระเข้ อ้าวน้องกบ ดีเลยดีเลย จับมาเป็นพวก อ้าวฟาดเข้าไป จะหนีไปไหน มานี่ น้องกบ มันจะหนีไปไหนเนี่ย กระโดดซะเราก็ตีไม่ทันเลยอะเฮ้ย เริ่มหมดแรงแล้วนะ เอาโชคดีมันมาติดเจ้าตัวนี้ ขอบใจมากนะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อใส่ไว้ก่อนเลย แล้วก็ทิ้งมันไว้ตรงนี้ ไม่น่าจะเป็นอันตราย นั่นไงซากเจ้าตัวเมื่อกี้ มาดูกันว่ามันคือตัวอะไร อ้าวแรปเตอร์มา เอากระบองไปกิน มีการหลบเก่ง พอเลือดมันใกล้หมดมันก็วิ่งหนีเราไปเลย ไม่ตามแล้ว วิ่งไม่ทันมันเดี๋ยวเรามาเก็บเนื้อเจ้านี่ดีกว่า เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าจระเข้คาโปซูคัส มันเป็นจุดสูงสุดในการวิวัฒนาการของจระเข้ ก็จะเจอมันได้ในทวีปกอนวานา เอ้ย ดูเหมือนเราจะเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เรากำลังดูการล่าเหยื่อของเจ้าจระเข้ยักษ์ซาโก้ โอ้โห ดูมันหมุนตัว นี่แหละ จะพูดถึงสัตว์ที่อยู่บนบกแล้วก็ในน้ำได้ก็มีเจ้าจระเข้ยักษ์ซาโก้นี่แหละที่ตัวใหญ่ที่สุดในโซนบึง มันก็สลบเรียบร้อย เอ้าตัวอะไรข้างหลัง ไอ้เจ้าตัวนี้อีกแล้ว มันขวิดซะเจ้าซาโก้ตายเลยอะ เจ้าไดโนเสาร์กินพืช ทำไมแกทำแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวจับมาเป็นพวกซะเลย เดี๋ยวเราหาเบอร์รี่มาก่อน เจ้าตัวนี้มันกินเบอร์รี่ เวลาเราอยู่โซนบึงก็จะมีไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์กินเนื้อจู่โจมตลอด เดี๋ยวใช้เจ้าตัวนี้ล่อเป้าแล้วกัน เดี๋ยวรอมันฟื้น ใส่เบอร์รี่ลงไป ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่มันถึงจะฟื้น ระหว่างนี้เราก็มา craft ของกัน ที่ craft คือโบล่าแล้วก็ร่มชูชีพ อ้าว โอเคเราจับได้แล้ว ตั้งชื่อว่าเจ้าเอสละกัน ไหน เพราะแกเลยทำให้ฉันชวดเจ้าซาโก้ กว่าจะเจอมันขนาดเรามาอยู่ริมบึงนะเนี่ย เรายังไม่ค่อยเจอเจ้าซาโก้หรือว่าจระเข้ยักษ์เลยอะ ไปไปไป เราออกตามหาเจ้าจระเข้ยักษ์กันต่อ ในบรรดาจระเข้ยักษ์เจ้าซาโก้น่าจะเลือดเยอะที่สุด แล้วก็ถึกที่สุดด้วย มันก็เหมาะกับที่จะให้เราเอาไปทรมาน เอ้ยไม่ใช่เอาไปเลี้ยง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ เจ้าแก๊งป่วน เจ้าแรปเตอร์ สู้ไม่ไหวแน่เลยอะเจ้าตัวนี้ เฮ้ย นั่นไง เราใช้มันได้ผล เป็นตัวล่อเป้า เราก็ไม่ต้องตามหาเจ้าซาโก้แล้วมันโผล่มาข้างหน้านี่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหมุนใหญ่เลย เป็นการจู่โจมของเจ้าซาโก้ เวลาเจอเหยื่อที่ตัวใหญ่มันก็จะกัดแล้วก็หมุนเพื่อฉีกกระชากเหยื่อ แต่ยังไงมันก็สู้กระบองเราไม่ได้ มันสลบไปแล้ว ใส่เนื้อลงไปเรียบร้อย เราก็รอมันฟื้นอย่างเดียว ดูฟันมันใหญ่มากเลยอะ ขนาดสลบมันยังดูน่ากลัว เลเวลแปดเอง แต่ว่าเลือดมันเยอะอยู่ ตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วดีนะ ย่างปลามาเยอะ กินก่อนกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวเราไปดูลาดราวบนก้อนหินสูงๆ โอเค ไม่มีอะไรโผล่มา รอมันฟื้นอย่างเดียว เมื่อไหร่แกจะฟื้นเนี่ยเจ้าซาโก้ มาดูรูปร่างมันใกล้ๆกัน มันมีจะงอยตรงจมูกมันด้วยอะ เกล็ดบนผิวหนังมันนี่หนามาก โอเค ตอนนี้มันก็ฟื้นเรียบร้อย ตั้งชื่อว่าเจ้าวีแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ชาย ใส่เนื้อให้มันเพิ่มไปอีก ตอนนี้ก็เลเวลสิบเอ็ด เดี๋ยวเราต้องหาเพื่อนให้มันแล้วแหละ เพราะว่าพี่เหมียวคิดว่าจะใช้หลายตัวมากเลยนะ ในการที่เราจะไปผจญภัยโลกใต้น้ำ โอ้โห ดูมันอ้าปาก <laughs> กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะเจ้าซาโก้ เดี๋ยวเราไปตามหากันต่อ แกรออยู่ตรงนี้นะ เราต้อง up speed ให้มันเยอะหน่อย เพราะรู้สึกว่ามันจะเดินช้ามากเลย แต่ในน้ำมันน่าจะว่ายน้ำเร็ว ข้างหน้าเราเหมือนจะมีจระเข้อีกเต็มเลยนะ ขอส่องสักหน่อย มันเป็นเพศอะไรแล้วก็เลเวลเท่าไหร่ อ้าวไงไม่เจอล่ะ โอ้โห มันพุ่งมานี่แล้ว เลเวลสาม เลเวลน้อยไปนะ เหนื่อยในการจับ เดี๋ยวเราไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาตัวอื่น มาริมน้ำอีกฝั่งหนึ่ง มาเร็ว มาเร็ว เราจะหาเพื่อนให้แก
Hello, you.
ตรงนี้เป็นโซนบึงใหญ่เลย เป็นแม่น้ำกว้างน่าจะมีจระเข้เยอะ เอาไงไม่มีเลยสักตัว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงอยู่ฝั่งนู้น ขอส่องก่อน เลเวลสาม อุ้ย ไม่ตกใจหมด เจ้าคาโปซูคัส บ้านี่ ตายซะแก เฮ้ย ตกใจจริงเมื่อกี้กำลังส่องเจ้าซาโก้ดีๆ เล่นเอาเลือดลงเลย เดี๋ยวเหอะแก เฮ้ย เอาทำไมมันมีแต่การต่อสู้ เจ้าจระเข้เราก็กำลังสู้กับเจ้าไบโอนิก แต่พี่เหมียวคิดว่ามันน่าจะสู้ได้นั่นไงจัดการเละเรียบร้อย ส่องก่อน จะส่องแต่ละทีก็หลอนกลัวเจอพุ่งเข้าใส่แบบเมื่อกี้ สงสัยแถวนี้จะมีเลเวลประมาณเท่านี้แหละ งั้นเราจับเลยละกัน เสียเวลา มาเข้ามานี่ เอ้ย ฟาดฟาด อู้อู้อู้น็อกมันได้แล้ว เมื่อกี้แล้วก็แปลงร่างเป็นไก่ทอง จับเจ้าชาละวันได้อีกหนึ่งตัว กินเนื้อก่อน ตอนนี้จระเข้ทั้งหมดเราก็ฟื้นแล้ว แล้วก็เจ้ากบเราก็ตามมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพามันวาร์ปกลับไปตรงโซนบึงที่เราเคยมาตอนแรก ไปไปไป
Coordinates locked. Time to teleport.
ตัวใหญ่อลังการงาน สร้าง
Teleporting always makes me a bit dizzy.
เราก็มาถึงตรงนี้ละ จะมีต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโซนบึงอยู่ด้วย นี่ไงข้างหน้าเรา สวยงามมาก แต่ก็ต้องคอยระวังเจ้าบัสต็อกเกอร์ด้วย พี่เหมียวถึงได้สร้างเจ้า ร่มชูชีพไว้เผื่อโดนมันดึงขึ้นไปแล้วเวลาหล่นลงมาจะได้ไม่ตาย เฮ้ย เห็นแวบๆ เราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปจับเจ้ากบอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นเพื่อน เป็นกบเพลิงด้วยอะ กบสีออกส้มๆแดงๆ ตีมันดีเผลอเนี่ย ตีเข้าไป น็อกเรียบร้อย โห เลเวลสูง เลเวลสิบเจ็ด จับมันเสร็จก็น่าจะเลเวลยี่สิบกว่านะ แถวนี้แมลงเยอะแฮะ ดูเจ้ากบตัวนี้สีสวยมาก เรียบร้อย มันฟื้นแล้วนะ ไปไปไปเดี๋ยวไปรวมกับเพื่อน เลเวลยี่สิบกว่าจริงด้วยอะ มามาตามมาเลย ตอนนี้เราก็มีทั้งหมดกบสองตัว แล้วก็จระเข้ยักษ์สองตัว พี่เหมียวก็คิดว่ามันยังไม่เพียงพอนะ เราจะสัก อย่างละสามตัว เวลาไปบุกโลกใต้น้ำจะได้รู้สึกปลอดภัยหน่อย เวลามีเจ้าพวกนี้คุ้มครอง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาผจญภัยกันต่อ วันนี้เหมียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครอยากให้เหมียวทำอะไรก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ